สวัสดีค่ะ วันนี้แม่น้องผักบุ้งก็พาขึ้นรถ รถบัสนะคะกลับบ้าน พอดีว่าอากาศไม่เป็นใจวันนี้ค่ะ ต้องนั่งรถบัส เพิ่งเลิกเรียนค่ะ รอรถออก แม่น้องผักบุ้งก็ พานั่งรถ กลับบ้าน จ้า ในรถก็ต้องใส่หน้ากาก ไปกันเลยค่ะ อันนี้นั่งรถจากในเมืองนะคะ ก็จะไปที่ ตามป้ายนั่นเลยค่ะ นั่งรถบัสกลับบ้านด้วยกันค่ะ อากาศไม่เป็นใจค่ะ ฝนตก ฝนตกแม่น้องผักบุ้งก็ต้อง ขึ้นรถบัสค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่น้องผักบุ้งด้วยนะคะ คนก็ไม่เยอะหรอกค่ะ คนไปที่ ไปทางหมู่บ้านแม่น้องผักบุ้งอยู่ คนไม่ค่อยเยอะ รถบัสนี้จะมี2ชั้นนะคะ ชั้นบน แม่น้องผักบุ้งขึ้นไม่ได้หรอกชั้นบน ไปเรื่อยๆค่ะ ตอนเช้าฝนตกนะคะ เลยต้องได้นั่งรถบัสมา แต่อากาศก็มืดมาแล้วนะคะ ท้องฟ้าก็มืดมาแล้วค่ะ ธนาคาร ตำรวจ สถานีตำรวจ อันนี้ก็ทางไปบ้านเราค่ะ หนุ่มๆเดินผ่านค่ะ หนุ่มๆ เด็กน้อย เด็กน้อยหนุ่มๆ เด็กๆก็กำลัง เลิกเรียนกันเต็มเลยค่ะ เด็กๆที่จะขึ้นมาบนรถนี่ก็เยอะนะคะ เด็กน้อย เด็กนักเรียนก็กำลังเลิกเรียนกันเยอะเลยค่ะ หน้ากากต้องใส่ตลอด แม่ผักบุ้งขาดหน้ากากไม่ได้นะ เป็นคนติดหน้ากากไปเลยค่ะ อีก3สถานีค่ะ อีก3ป้ายก็ถึงแล้วค่ะ 1 2 3 แม่ผักบุ้งอยู่อันสุดท้าย ออเทนส์ ตำรวจก็ตรวจ ตำรวจรอตรวจคนขับรถเร็วนะคะ เมื่อกี้ มาด้วยค่ะ ไม่ค่อยมีคนขึ้นเลยค่ะ ดูสิคะ อากาศไม่เป็นใจเลยค่ะวันนี้ ตื่นก็ต้องพาลูกไปส่งที่บ้านแม่ย่า แล้วก็ต้องวิ่งไปขึ้นรถ เรามาอยู่นี่ต้องไปไหนมาไหนเองให้เป็นค่ะ ส่วนมากแม่ผักบุ้งจะปั่นจักรยาน จะเข้าเมือง จะไปซื้อของอะไรก็ต้อง ใช้จักรยานค่ะ ประหยัด แม่ผักบุ้งช่วงนี้ต้องประหยัดค่ะ ทำงานเก็บตังค์ประหยัด แม้แต่ค่ารถบัสก็ไม่ค่อยอยากจะขึ้นนะ เดือนหนึ่งขึ้นได้ประมาณ3ครั้งได้ค่ะ นอกจากว่าถ้ามันหนาว ช่วงฤดูหนาวนี่ น่าจะได้ขึ้นทุกวันค่ะ เพราะว่าเราไม่สู้หนาวปั่นจักรยานไปไม่ค่อยสู้หนาวเท่าไหร่ ถ้าอากาศหนาวมากก็ไม่ค่อยสู้เหมือนกัน ตั้งแต่แม่ผักบุ้งมาอยู่นี่ ปีหนึ่งแล้วค่ะ นั่งรถบัสได้4ครั้งเองค่ะ นอกนั้นก็อะไรนะ ปั่นจักรยาน ใหม่ๆก็ไปไม่เป็นหรอกค่ะ ไปกับสามีให้สามีพาปั่นมาเข้าเมืองว่าไปทางไหน ทางลัดทางลัดทางไหนที่มันใกล้ มันใกล้แล้วก็ สามารถ ไปได้เร็ว แม่น้องผักบุ้งก็ให้สามีพาปั่นมาครั้งเดียวค่ะ แล้วนอกนั้นแม่ผักบุ้งก็ปั่นมาเองทุกวันทุกวัน ร้านขายดอกไม้ข้างทาง พาชมวิวบนรถบัสก่อนนะคะ ใครที่ดูแม่ผักบุ้งอยู่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไม่มีคนเลยค่ะ มีคนอยู่แต่ว่าเราก็ไม่กล้าถ่ายเขา อันนี้ก็มีแต่ต้นข้าวโพดนะคะ เขายังไม่ได้เก็บเกี่ยว ไปทางบ้านเราแล้วค่ะ ยังไม่ได้เข้าเก็บเห็ดเลยค่ะเนี่ย ช่วงนี้ก็ยุ่งยุ่ง ป่าก็ยังไม่ได้เข้า วันนี้ผักบุ้งไม่รู้ว่าเลิกเรียนตอนกี่โมง เห็นลูกบอกว่าเที่ยงครึ่ง บางวันก็เรียนถึงบ่ายโมงครึ่ง บางวันก็เรียนถึง 11:30แล้วแต่คาบเรียนเขา อันนี้ก็ไปทางบ้านเราแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็มีแต่ต้นข้าวโพดเนาะ เขายังไม่ได้เก็บเกี่ยว เมื่อกี้ฟ้ามืดนะ ตอนเช้านี่มืดเลยค่ะ ฝนรินๆโปรยๆเลยค่ะ พอเมื่อกี้ก็มืดนะ แต่มาแบบนี้แดดละ เดี๋ยวก็ต้องมืดมาอีก เดี๋ยวก็ต้องไปเอามีบุญ แล้วก็ไอ้แสบออกไปเล่นข้างนอก แล้วก็ทำข้าวกิน แล้วก็ทำความสะอาดร้าน อากาศที่เยอรมนีเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ เดี๋ยวมืด เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว ใกล้จะเข้าหมู่บ้านแม่ผักบุ้งแล้วจ้า มาอยู่เยอรมนีก็ต้อง ทนค่ะ ต้องสู้กับ อะไรนะ ไม่ใช่ปัญหา ต้องสู้กับหลายๆอย่าง อะไรที่เราไม่กล้าทำเราก็ต้อง หัดทำนะคะ แม่ผักบุ้งลองทุกอย่างค่ะ ลองไปไหนมาไหนคนเดียว ลองขึ้นรถบัส แบบไม่ค่อยรู้ภาษานะคะ แต่ไปค่ะ เหมือนกับเราได้เรียนรู้